น้องก็จะไปเก็บผักที่ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยผักกาดน้ำเขียว เขียวแดง ผักชี แล้วก็เนี่ยค่ะ ผักที่ป้าน้องปลูกไว้ ใบกะเพราก็เก็บค่ะ จิ้มจู้ชาย เก็บหลายๆอย่างเนี่ยใบพริกค่ะ เนี่ยป้าน้องก็จะเก็บผักหลายๆอย่าง พอดีมะเขือยาวเหลือป้าน้องก็มาหั่น เดี๋ยวต้องเอาไปลวกนะคะ หั่นแช่น้ำเกลือ เขาจะได้ไม่ดำค่ะ ผักกาดขาวซื้อมาใช้แล้วเหลือค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเอาก้านมันไปลวก ใบไม่ต้องลวกนะคะ แครอทเดี๋ยวก็ลวกซะหน่อยเพราะมันสุกยากค่ะ เนี่ยแล้วก็มีต้นหอมเหลืออยู่นะคะ มีมะเขือเทศ ป้าน้องก็ผสมน้ำซอสไว้ ตั้งน้ำใส่เกลือแล้วใส่น้ำมันไปหน่อยนะคะ ผักเขาจะได้แวววาวค่ะ เดี๋ยวพอมันสุกแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ มะเขือนี่ป้าน้องลวกหลังสุดนะคะ เพราะกลัวแบบยางเขาจะไปจับอย่างอื่นค่ะ ลวกสักสามนาที หรือกะเอาก็ได้ค่ะ เพราะมันนิ่มค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ ป้าน้องจะทำน้ำซอสผัดนะคะ เอาแป้งมันเนี่ยผสมน้ำนะคะ แล้วป้าน้องก็จะเติมน้ำมันหอย เติมน้ำมันหอยสักเออครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ แล้วน้ำปลานิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนชา ป้าน้องก็จะใส่น้ำมันงา เพื่อเพิ่มความหอมและไขมันดี น้ำมันมะกอกนะคะ เนี่ยค่ะผสมไว้ เดี๋ยวเราก็จะใส่ราดผักค่ะ ที่เราใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดเนี่ยก็เพื่อให้ผักเนี่ยเขามีมีความเอ่อมันแวววาว แล้วก็เป็นน้ำฉาบผักนะคะ ให้น่ากินค่ะ ตั้งกระทะนะคะ พอร้อนนะคะ ให้น้ำแห้ง เอาน้ำมันใส่นิดหน่อยค่ะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้ป้าน้องเทมากไปหน่อย สักสองช้อนชาพอค่ะ เอากระเทียม เอากระเทียมลงเจียวไฟอย่าแรงนะคะ ผักอันไหนสุกยากหน่อยลงก่อนนะคะ อันนี้เราลวกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลวก ใส่ผักกาดขาวลวกค่ะค่ะ ใส่แครอท ก้านผักกาดขาวผักกาดขาวลวกน้ำมันแห้งเติมหน่อยนะคะ เติมน้ำหน่อยค่ะ ป้าน้องไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงได้จะเห็นว่าป้าน้องเล่นสีผัก แล้วก็ เอ่อเล่นผักหลายๆชนิดนะคะเพื่อผักแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณค่าไม่เหมือนกันก็เหมือนคนนะคะมีความดีความเก่งต่างกันพวกผักที่จะใช้เนี่ยมาไว้เนี่ยนะคะ ตอนนี้พออันนี้เริ่มสุกนะคะ ป้าน้องก็จะหรี่ไฟนิดนึง นะคะป้าน้องไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะใช้ถั่วห้าสีที่ลวกไว้อะค่ะ แทนเนื้อสัตว์ พอยิ่งแกะถั่วยิ่งไม่อยากกินค่ะ แล้วก็ผัดแล้วเอาน้ำซอสที่ ที่ปรุงไว้เนี่ยค่ะเดี๋ยวราดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะเอาน้ำซอสที่ปรุงไว้ราดลงไป แล้วเดี๋ยวชิมค่ะ เนี่ยน้ำเขาก็จะหนืดนิดนึงเขาจะทำให้ผักแวววาวนะคะผักนี่อย่าอย่าผัดให้มันสุกมากเกินไปนะคะ ผัดพอเขาเรียกว่าสลบ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะก็ใส่ต้นหอม ที่หั่นไว้ทีหลัง เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ผัดผักรวมป้าน้องก็เสร็จแล้วนะคะป้าน้องเล่น ใช้ผักหลายๆชนิด เอ่อที่ซื้อก็จะมีแครอทมะเขือเทศค่ะ นอกนั้นก็เก็บที่ต้นเอาค่ะ นะคะ อันนี้สำหรับ โรคไตกินได้นะคะ เอ่อเพราะป้าน้อง เอ่อ ใช้ซีอิ๊วขาวนิดเดียวค่ะ ถ้าเผื่อ อืมบวมมากนะคะมีบวม ก็ใช้รสเผ็ดสีสันเข้าช่วยค่ะก็ไม่ต้องเติมเค็ม นะคะก็ใช้เครื่องเทศสีสันของผัก นะคะ เข้าช่วยจะใช้พริกไทยโรยหน่อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อคนธรรมดาเนี่ยก็ใส่เต้าเจี้ยวได้ถ้าเผื่อไตนี่ใส่ไม่ได้นะคะ ยิ่งถ้าเผื่อมีอาการบวมเนี่ย แม้แต่อาหารทะเลเนี่ย ก็ควรงดค่ะแล้วพวกเอ่อพวก พวกเค้กพวกขนมปังเนี่ย เพราะเขามีเบกกิ้งโซดามีผงฟูค่ะอันนี้เขามีโซเดียมค่ะต้องระวังนะคะ น่าทานไหมคะ เนี่ยค่ะอาหารเช้าป้าน้องอย่างเดียวพอ จะให้อร่อยป้าน้องก็มีน้ำปลาพริก แต่โรคไตเนี่ยไม่ควรกินนะคะ จะใช้พริกบีบมะนาวได้ค่ะ แล้วมันจะมีน้ำปลายี่ห้อหนึ่ง เอ่อ ที่เค็มน้อยนะคะ ก็ใส่ได้นิดหน่อยหรือซีอิ๊วขาว แต่ใช้เปรี้ยวกับเผ็ดนำ ก็ ก็จะดีค่ะ ผักห้าสีกันนะคะ นะคะ นี่ก็จะมีเขียว มีขาว มีเขียว มีขาว มีส้ม มีแดง แล้วก็จะมีเขียวขาวส้มแดง แล้วก็จะมี มีต้นหอมเนี่ยเพิ่มไอโอดีน ธาตุไอโอดีนค่ะ